ไปค่ะไปค่ะ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวเบลเยียม ทริปของเรารอบนี้ไปด้วยกันทั้งหมด สาม เมืองกับ สอง คืนนะคะ เราเดินทางจากเนเธอร์แลนด์เข้าเบลเยียมกันค่ะ โดยรถไฟยูโรสตาร์นะคะ ตั๋วที่เรา book มาเป็นยูโรสตาร์พลัสค่ะ ที่นั่งก็จะกว้างขึ้นกว่า standard ทั่วไปนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ
กับรถไฟถอยหลัง จองยังไงให้งง จองแบบนี้แหละครับ ตอนนี้เราถึงสนามบิน
สนามบินเหรอ
ชิดพล ชิดพล
Schiphol.
ใช่ รับคนที่สนามบินชิดพลต่อ
ซึ่งเมืองแรกที่เราจะไปก็คือเมืองบรูจค่ะเราขึ้นรถไฟมาจากอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลและไปลงที่บรัสเซลมิดี้ค่ะ
ครับ แล้วน่าจะไปบรัสเซลส์ มีดี train station
ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดประมาณ
เดี๋ยวส่ง ลูกหนูไปดูก่อนกระเป๋ายังอยู่เปล่า
สองชั่วโมงค่ะ
โอ้ยไม่มีใครเขาเอาหรอกแก กระเป๋าแม่งหนักยังกระหิน
ผูกกันไปสองใบมาหกสิบโลได้ มึงแบกได้มึงเอาไปเลยแต่ รอซื้อใหม่อยู่ โอเค แค่นี้ก่อนจ้ะ
พอถึงบรัสเซลมิดี้เราก็ต่อเข้าเมืองบรูจกัน พอมาลงที่เมืองบรูจเราต้องไปต่อบัสเข้าเมืองกันนะคะ จริงๆจะเดินก็ได้ค่ะ ใช้เวลาไม่นาน และเราก็มาถึงโรงแรมเรา โรงแรมเราสวยตรงปกสุดๆ ยังไม่ทันได้เก็บของก็อดใจไม่ไหวต้องไปเดินสำรวจเมืองกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าเราคัดเลือกไม่ถูกเลยค่ะ สวยทุกมุม ซึ่งกิจกรรมในเมืองบรูจนะคะ เราจะนั่งรถม้าชมเมืองก็ได้ หรือเราจะเลือกนั่งเรือชมเมืองก็ได้ค่ะ ส่วนเราขอเลือกนั่งเรือละกัน ค่านั่งเรือก็คนละประมาณ สิบ ยูโรมีหลายท่าให้ลงนะคะ เพื่อนๆลองไปนั่งหาดูนะ วิวสองข้างทางก็จะเป็นเมืองเก่าแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไงสมฉายากับเวนิสของทางทิศเหนือจริงๆ และที่สำคัญถ่ายยังไงก็ไม่สวยเท่าเห็นของจริงค่ะ
โคตรชิล มันไม่ได้หนาวมาก
ดีมากเลยเนาะบรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็แนะนำให้มากัน
ล่องเรือเสร็จเราไปหาข้าวเย็นกินกัน วันนี้เราเป็นอาหารไทยค่ะ เพราะเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะได้ไปเที่ยวเมืองเกนต์กันค่ะ
เดินทางไปเกณฑ์กันค่ะ
ใช้เวลาในการเดินทางจากเมืองบรูจไปถึงเมืองเกนต์ประมาณแค่
Iconic
สามสิบ นาทีเท่านั้น และเราก็ขึ้นรถแทมไปลงที่สะพานเซนต์ไมเคิล บอกเลยว่ามาจุดเดียวได้ทุกมุมค่ะ ราวกับว่าเราถูกรอบล้อมไปด้วยปราสาทในเทพนิยายค่ะ สวยทุกมุมขนาดนี้จัดไปเลยค่ะ สาม ชั่วโมงเต็มๆ เดินไปเดินมาก็เที่ยงพอดีเรามาเจอร้านนี้ค่ะ ขออนุญาตไม่อ่านเสียงให้นะคะ แต่จะบอกว่าหอยอร่อยมาก
เอาแล้วนะ
ไม่เชื่อก็ลองฟังเสียงดูสิคะ
หน่อย หนึ่งสองสาม
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไม่ลืมไปต่อหวานนะคะ เราไปกันที่ร้านดังในเมืองเกนต์ค่ะ แม้ว่าร้านจะอยู่ในตรอกก็หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสะพานเซนต์ไมเคิลค่ะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งวันนี้เป็นฮอตช็อกโกแลตกับเมนูอะไรเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ข้างในเป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ ร้านที่นี่น่ารักมากๆยังไม่อยากกลับเลย แต่ด้วยความที่เรามีเวลาไม่มากนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องกลับแต่เราบอกเลยว่าร้านนี้ถ้าเวลา prime time นี่อดกินแน่นอน ยังไม่จบนะคะ ไปกันต่อที่บรัสเซล พอถึงปุ๊บหาที่ฝากกระเป๋าแล้วรีบออกมุ่งหน้าไปที่เมสังดังดอย
ถ้าอ่าน
ชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะแฮภายในร้านตกแต่งได้สวยมาก เราก็สั่งกินทีมัทฉะกับวัฟเฟิลตัวคลาสสิก ซึ่งทางร้านจะมีให้เลือก สอง แบบก็คือบรัสเซลวัฟเฟิลกับวัฟเฟิลที่เราเลือกนะคะ
คือถ้าคนเป็นสายแบบ ขนมปังแบบกรอบๆเหมือนสายคอฟเฟิลแล้วแบบโปะด้วยไอติมที่มันไม่หวาน แก ฉันยอมแพ้ค่ะ
ส่วนบรัสเซลคอฟเฟิลก็จะเป็นแบบ
กินแต่เรียบ
เธอถ้าไม่มา
นิ่มๆนุ่มๆค่ะ
จะเสียใจมากๆเลย
ดูจากสภาพจานก็ต้องให้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราแค่เพียงมาต่อรถไฟที่เมืองบรัสเซลนะคะ เราก็เลยมีเวลาถ่ายรูปไม่มากก็เลยเอารูปมาฝากได้เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆตามมาเรารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวฝรั่งเศสเต็มๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย